สายงานของคุณบุญญากรอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของคุณนะครับ คุณจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่ครับ สามร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ คุณจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ ไม่เลิกครับ โปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทนี้ทางบริษัทคืนเงินให้คุณนะครับ ผมส่งภาพโบรชัวร์ ให้คุณดูทางไลน์นะครับ ดูโบรชัวร์ใบที่หนึ่งนะครับ บริษัท Top Up Tourist เปิดมา สิบ ปี ขายแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จครับ ซิมโทรศัพท์กสทช.ไม่ได้ให้ใครมาขายได้นะครับ ดูโบรชัวร์ ใบที่สองนะครับ บริษัท Top Up Tourist มีลิขสิทธิ์เลือก ให้เลือกสี่ไซส์นะครับ ไซส์ S ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่า จัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทครับ เอา สามพัน สี่ร้อยหกสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยแปดสิบแปด บาทครับ ได้มาหนึ่งรหัสสร้างรายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ไซส์ M ค่าลิขสิทธิ์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่ครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับ เอา ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทครับ ได้มาสามรหัสสร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนครับ ไซส์ L ค่าลิขสิทธิ์ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่ครับ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาทครับ เอา เก้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่ครับ แปดร้อยสิบหก บาทครับ ได้มาเจ็ดรหัส สร้างรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ต่อเดือนนะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย สามสิบสาม บาทครับ เอา หนึ่งหมื่น แปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือนได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ ได้มา สิบห้า รหัสสร้างรายได้ เจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนครับ ดูโบชัวใบที่สาม
ลงหน่อยเนาะ
ถ้าคุณทำธุรกิจ
ข้างนอกพอได้นิดนึงเออ
ต้องการสำเร็จ
ตรงแถบตรงนู้นนะที่เข้าไปนั่งอยู่ได้
เร็วหรือสำเร็จช้าครับ เร็วครับ ต้องการทำง่ายหรือทำยากครับ ง่ายครับ ตลาดธรรมชาติ คุณพอจะรู้จักคนสักสิบคน หรือที่ไม่เล่นไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ มีครับ คุณคิดว่า สิบคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ สักสิบคนไหมครับ มีครับ สิบคูณสิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยครับ คุณคิดว่า หนึ่งร้อยคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมครับ มีครับ ร้อยคนคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันครับ คุณคิดว่า หนึ่งพัน คนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมครับ มีครับ พันคนคูณที่สิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นครับ คุณรู้ไหมว่า คุณรู้ไหมโปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทนี้บริษัทคืนเงินให้ สิบ บาทนะครับ เอา หนึ่งหมื่น คนคูณด้วยสิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน บาทครับ ดูโบชัว ใบที่สี่นะครับ บริษัทท็อปอัพทูริสจ่ายรายได้ เอ็ม แอล เอ็ม แผน Binary คน คนหมื่นคน แบ่งเป็นซ้าย ห้าพัน คน แบ่งขวา ห้าพัน คน ไซส์ เอ็กซ์ แอล มีสิบห้า รหัส แบ่งเป็นซ้ายเจ็ดรหัส ขวาเจ็ดรหัส คุณเอา ห้าพัน บาท คุณเอา ห้าพัน คนตั้ง หารด้วยเจ็ดรหัส ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยสิบสี่ คนครับ คุณคิดว่า เจ็ดร้อยสิบสี่ คนนี้จะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ ไม่เลิกครับ คุณคิดว่า เจ็ดร้อยสิบสี่ คนนี้ต้องการมีรายได้เหมือนเราไหมครับ ต้องการครับ ดูโบรชัวร์ใบที่ห้านะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน วันนี้มีมา สาม เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน คูณด้วยสาม ได้เท่าไหร่ครับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ บริษัทจ่ายให้ฝั่งอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองพัน สองหมื่นห้าพัน คะแนน สองหมื่นห้าพัน อาร์ วี ต่อรหัส คุณลูกค้าเอา สองหมื่นห้าพัน คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ครับ ห้าพัน ครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี สิบห้า รหัส คูณด้วย ห้าพัน ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน คูณด้วย สามสิบ วัน ได้เท่าไหร่ครับ สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ นี่แหละครับ นี่แหละรายได้ที่มาจากตลาดธรรมชาติ ที่คุณที่ทุกคนไม่เลิกใช้โทรศัพท์ เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการด้วยระบบ ไอ ที เอส ไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้ว คุณต้องการทำยากหรือทำง่ายครับ ง่ายครับ ผมส่งเลขบัญชีของรองประธานพัฒนรีไพศาลสรวัตรให้โอนแล้ว ส่งใบสลิปมาให้ลงทะเบียนด้วยนะครับ จบรายงานครับ ขอบพระคุณมากครับ